อย่าถามเยอะจ้ะ รองพื้นก็คือรองพื้นไง จะช่วยให้เมคอัพติดทนนานน่าจะเนียน เขาเรียกอะไร
ทรงเหมือนไอ้นั่นเลยเหมือนหมาไอ้นั่นเลย
พอกับ จริง
เห็นพ่อ <laughs> แต่มันเห็นพ่อมัน
เอ้ยอย่าดิ้นสิจ๊ะแม่จ๋าแม่จ๋า
ไป
หยุดจะพาแม่พิมพ์ไปไหน
ไอ้แก้ว กูไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้คาถา คนอย่างกูอยากได้อะไรก็ต้องได้ มึงอย่ามาขวาง อย่าคิดว่าคาถาอาคมของมึงจะหยุดหุ่นพยนต์ของกูได้ <laughs> โอมปลุกมหาหุ่น กูจะปลุกหุ่นพยนต์ด้วยเจติอากังนามะ พยนต์นิโส สะอะนามะเต เฮ้ยพวกมึงจัดการไอ้แก้วอย่าให้มันตามกูขึ้นมาได้
หน่อย ไอ้ช้าง
พี่แก้ว ช่วยข้าด้ว
งั้นวันนี้กูจะจบเรื่องเอง อสังสุโลกุสัง สังทาปุกะยะสัง นะโมพุทธายะมะอะอุอะระหัง
พวกโง่ มีตั้งเยอะตั้งแยะยังทำอะไรมันไม่ได้ ถอยออกไปเดี๋ยวกูจัดการเอง ไอ้แก้วมึงเจอกู โอ้ มหา กูจะปลุกหุ่นพยนต์ด้วยเจติอากังนามะ พยนต์โส สหนามะ กูจะปลุกหุ่นพยนต์
ไอ้ช้าง ยิ่งมึงเพิ่มพลังให้หุ่นพวกนี้ มันจะยิ่งดูดเอาวิญญาณความเป็นคนของมึงออกมา มึงจะสูญเสียความเป็นคน
แล้วไงวะ กูพร้อมจะทำลายมึง เพื่อให้ได้อยู่กับแม่พิมพ์ อย่าพลาดไม่เสียน้ำลายมึงกับกูมาสู้กันต่อ
อย่าละพี่แก้วพี่ช้างผิดจะเกิดอาเพศที่ไม่คาดคิดได้ พี่จำกันได้ไหม พี่ช้างหยุดเถอะพอได้แล้ว เดี๋ยวก็ตายตายกัน
อยู่ ไม่เห็นสมเด็จท่านต้องรับสั่งให้เองมาช่วยข้าเลยไอ้ช้าง
ไอ้แก้วสหายข้า ข้ากับเอ็งก็ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันทุกสมรภูมิ เอ็งอย่าสนุกแต่เพียงผู้เดียว ขอให้ข้าได้ยืดเส้นยืดสาย ได้ความดีความชอบกับเขาบ้างสิวะ
เออดี งั้นเรามาแข่งกัน ใครที่จัดการพวกมันได้เยอะกว่า ได้เข้าเขียนเพลงยาวให้
你好，我叫โรงเรียนโตเมลีสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัฒนา
สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบาง คือสองมือที่ ทำให้โลกหมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย ขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกข์ทนเดียวดายไม่มีความสำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์เปรียบเปรยพันนา ชายได้กวัดแกว่ง แปลงจากอาจซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า อันมือไกวเปลสายแต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพจบสากล
โอเค นิ่ง ๆ เลย
บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์เปรียบเปรยพันนา ชายได้กวัดแกว่ง แปลงจากอาจซึ่งอำนาจกำแหง
โอ้โห คือหัตถาครองพี่กันลูก อ่าอีกอีกอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่ากระเถิบกระเถิบ อ่ากระเถิบไป
ขยับอีกนิดหนึ่งค่ะ อ่าขยับมา
เลื่อนไปอยู่ชิดกันตรงกลางเลย
โอเค